นั่นคือหัวหน้าของอัศวิน และตรงหน้าคือผู้บัญชาการของพวกเขา เราไม่มีเวลาแล้ว จุดหมายแรกคือนาโรกิน่าจะมีเงื่อนงำเกี่ยวกับเขาวงกตตามข่าวลือนั่น แต่หัวหน้าดินแดนมันอยู่นอกเหนือจุดหมายของเราฉันรู้มันดีจริงหรอ นอกเหนือจากดินแดนนั้น อะ อะ อะไรกัน ช่างกดดันอะไรเช่นนี้ ฉันรู้สึกจิตวิญญาณของบุคคลนั่นแข็งแกร่งมาก ออกเดินทางไปเมืองโอมุย ฉันต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ คอการ์ดกำลังเดินทางมาที่นี่ ทำไมมาที่นี่ ฉันไม่อยากจะเชื่อสถานการณ์เลวร้ายจนเราต้องพิจารณาถึงผลลัพธ์ ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับราชา ถึงอย่างนั้นฉันต้องบอกฮารุกะคุง ไม่ต้องทำเช่นนั้น พ่อของเมริซัง ฉันอยู่นี่ ฮารุกะคุง ฉันขอโทษที่ต้องออกนอกหน้า ใช่ ฉันได้ยินสถานการณ์แล้ว ดูเหมือนพวกเขากำลังเคลื่อนที่เร็วกว่าที่ฉันคาดไว้ เขากำลังจะไปโอมุยแน่นอน แม้ว่ามันจะจะเกินความคาดหมาย แต่ก็ยังดี ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก เรายังมีเขาวงกตปลอม ถูกต้องจุดสำคัญของการครั้งนี้คือ แม้ว่าพวกเขาสามารถฝ่าเขาวงกตปลอมไปได้ แต่พวกเขาก็หมดแรงไปแล้ว แน่นอนเรามีเขาปลอมเป็นเกราะกำบัง แต่เกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาสามารถทำลายมันได้ ไม่ต้องกังวล โล่ไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ฝ่ายตรงข้ามของเราคือคิงการ์ด มันแสดงให้พวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้ ฉันรู้ว่าเขาวงกต แต่ก็ยัง อย่างที่ฉันพูดไป มันจะไม่เป็นไร พวกเขาจะไม่มุ่งหน้าไปยังเขาวงกตปลอม กองทัพจำนวนมหาศาลต้องตั้งค่ายและเคลื่อนที่กายภายใต้คำสั่งของผู้บัญชา พวกเขาเป็นขั้วตรงข้ามของนักผจญภัยที่สามารถบังคับได้อย่างง่ายดาย อืม ดูเหมือนว่าฉันจะกังวลมากเกินไป แต่ถ้าพวกเขาเป็นกองกำลังพิเศษที่มีนักผจญภัยอยู่ในทีมของพวกเขา เราเกือบจะถึงแล้ว นั่นคือนาโรกิ เราได้เตรียมโรงแรมเรียบร้อย เราควรจะประชุมตอนนี้หรือไม่ ไม่ ฉันมีที่จะไป ไปยังที่ สู่สมาคมนักผจญภัย ผู้บัญชาการคนเหล่านั้นคือใคร พวกเขาคืออันดับของกิลด์นักผจญภัยนี้ ฉันเรียกพวกเขามาช่วยเราโอกาสพิเศษนี้ ฉันได้ยินว่าเขาวงกตที่มีข่าวลือว่ายากแก่การทำลาย ดังนั้นฉันอยากให้คุณทุกคนให้กำลังของคุณแก่เรา แน่นอน จริงๆแล้วฉันไม่อยากยืมพลังของกิลด์แต่เพื่อประโยชน์ของราชอาณาจักรคิงดอม ฉันจะไม่กลับแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามคือโอมุย ในเวลาเดียวกันเขาวงกตปลอมให้ตายเถอะ นี่มันยาก แต่ศัตรูของเราคืออาณาจักรคิงดอม ฉันไม่สามารถทำแบบนี้ครึ่งๆกลางๆได้ แต่อะไรพวกเขาเป็นกองกำลังพิเศษที่มีนักผจญภัยอยู่ในทีมของพวกเขา จะไม่เป็นอันตรายหากนักผจญภัยที่แข็งแกร่งเข้าร่วมกองทัพคิงดอม แน่นอนฉันได้คิดถึงความเป็นไปได้นั้นแล้ว เอ๊ะ ไม่แปลกที่พวกเขาจะขอความช่วยเหลือจากนักผจญภัยคู่ต่อสู้ของเรากำลังจะทำให้เราตกต่ำด้วยอำนาจของเขา ใช่นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันบอกว่ามันจะต้องไม่เป็นไร พวกเขามักจะรวบรวมข้อมูลจากนักผจญภัย นั่นเป็นเหตุผลฉันจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั่นโดยเปลี่ยนตำแหน่งของกับดัก ฉันจะให้พวกเขาตกนรก พวกเขาอาจเป็นศัตรูของเรา แต่จริงๆ แล้วฉันรู้สึกขัดแย้งกับเรื่องนี้ ใครจะรู้ เอาละเรียบร้อย การปรับขั้นสุดท้ายของเขาวงกตคุณสามารถมาได้ตลอดอาณาจักรคิงดอม หากคิดว่าคุณสามารถฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ คำสั่งนั่นคือทำลายเขาวงกตและเพื่อเตือนครั้งสุดท้ายแก่ผู้ว่าราชาแดนไกล คิดว่าพวกคุณทำได้ แล้วมุ่งหน้าสู่เขาวงกตกันเถอะ ขั้นแรกยืนยันเขาวงกต อืม ตามข้อมูลจากกิลด์เขาวงกตมีกับดักมากมายภายในเขาวงกต แต่ข้อมูลไม่มีทางเดินแคบๆแบบนี้ในเขาวงกต นี่เป็นเรื่องแปลก สิ่งนี้คืออะไร เราควรทำอย่างไร อืม อืม ไม่คิดแผนกัน มาเลยอัศวินซัง เราอยู่ที่นี่ เมื่อสถานการณ์นี้คุณไม่คิดหรือ ใช่แล้วพวกเขาคือผู้พิทักษ์แห่งแอดวีน ฉันไว้ใจคุณ ถูกต้อง กับดักแบบนี้ฉันเก่งทางแคบๆ ตามที่คาดระดับเขาสูง อะ ใยแมงมุม อะ เฮ้ แมงมุมมันอยู่ใกล้ๆ มันเหมือนเป็นหลุมมาคิดแผนกันต่อเถอะ เขาใช้เวลามากเกินไปในทางแคบๆสำหรับสิ่งนี้ คุณต้องสไลด์แบบนี้แล้วข้ามอีกฝั่ง มีทางลัดเสมอในทุกเส้นทาง อะไรกัน กับดักสามารถเขาวงกตแปลกๆ ของนักผจญภัยที่มีประสบการณ์ได้ เราทำมัน นั่นเป็นสิ่งที่น่าตกใจ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ อ้า มีบางอย่างแปลกๆ มันไม่ใช่แมงมุม มันเป็นเพียงภาพวาด อะไรกัน หยุด กำแพงกำลังพังทลาย เกิดอะไรขึ้นกับเขาวงกตนี้ อ้า เอ๊ะ มันไม่ดี มันอันตราย เราจะพิชิตเขาวงกตนี่ได้ไหม มันแตกต่างกับข้อมูลที่ได้มา นักดาบที่มีฝีมือ และพลังเวท แต่ถึงอย่างนั้น ฉันต้องทำเพื่ออาณาจักร ดังนั้นคุณจึงล้างข้อมูลนั่น แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น คุณเป็นคนเดียวที่เหลือครับคุณผู้หญิง ยังดีเราสามารถพิชิตเขาวงกตด้วยทหารจำนวนมาก แต่ฉันไม่สามารถโมเมนต์ได้ไปเถอะครับคุณผู้หญิง อย่ากลัว ตามรายงานใกล้ทางออกแล้ว เราไม่สามารถบอกได้ข้างหน้าระมัดระวังเป็นพิเศษครับคุณผู้หญิง เราใกล้จะถึงแล้ว อะ อ้า รีบจัดกลุ่มและอยู่ใกล้ฉัน เหลือทหารเพียงหกนาย มันไม่ใช่ทางออกหรอ ประตูนี่คือ ไม่ เรามาไกลขนาดนี้แล้ว อ้า เงียบ ฉันกำลังคิดแผน อะ ไม่มีทาง ฉันถูกทิ้งอยู่คนเดียว แต่ถึงอย่างนั้นฉันไม่สามารถถอยได้ ฉันต้องก้าวหน้า ฉันตัดสินใจแล้วต่อสู้จนถึงที่สุด เพื่อพระราชา ฉันจะต้องกอบกู้อาณาจักร ฉัน ฉัน อะ ฉันอยู่ที่ไหน ฉันจะต้องดิ้นรน ฉันก็ยิ่งพัวพันมากขึ้น ฮึม ฉันเดาว่านี่สำหรับฉัน ฉันไม่ยอมแพ้และขอร้องชีวิตฆ่าฉันเถอะโกเลม นี่ฉันกำลังจะตาย อะไรกัน คุณทำอะไร พวกเขาไม่ได้ฆ่า ข้างนอกนั่นน่ะหรอ มีใครอยู่ตรงนั้น ผู้ชายคนนั้น พวกเขาจะพาฉันไปไหน เขามองแล้วอายทำไม เอ๊ะ เสื้อผ้า อย่า อย่ามองนะ